มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดนัดแรกสวยวอลเลย์บอลหญิงไทย เอาชนะอินโดนีเซียศึก ซีวีลีก สองพันยี่สิบสี่ สำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอล ซีวีลีก สองพันยี่สิบสี่ สัปดาห์ที่ หนึ่ง ที่เมืองหวินฟุกประเทศเวียดนาม ระหว่าง สองถึงสี่ สิงหาคม วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยลงสนามนัดแรก พบกับทีมชาติอินโดนีเซียชนะ โดยในเซตที่ หนึ่ง นะคะ วอลเลย์บอลหญิงไทยเล่นได้เหนือกว่าตามมาตรฐานค่ะ ทำให้ไทยชนะนักตบลูกยางสาวอินโดนีเซียไปก่อน ยี่สิบห้าต่อสิบสี่ เซตที่ สอง นะคะ อินโดนีเซียซึ่งก็สู้ได้ดีขึ้น แต่ก็ยังไม่สามารถเอาชนะไทยได้ ไทยได้อีก ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ขึ้นนำเป็น สองต่อศูนย์ เซตค่ะ เซตที่ สาม นะคะ วอลเลย์บอลหญิงไทยเล่นได้เข้าที่มากขึ้นก่อนปิดเกม สามต่อศูนย์ เซต ยี่สิบห้าต่อสิบสี่ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ แล้วก็ ยี่สิบห้าต่อสิบเอ็ด ค่ะ คว้าชัยประเดิมนัดแรก ส่วนนัดที่ สอง นะคะ จะพบกับทีมชาติฟิลิปปินส์ในวันเสาร์ที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบห้านาฬิกาค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ